รถถังทองอีกคันหนึ่งครับคุณเอามารีวิวเลย
รถถังทองอีกคันหนึ่งเหรอไอ้รถถังเฮี้ยเนี่ยนะโคตรกากเลยนะไอ้รถถังเฮี้ยแหละ
ใช่ ไม่กล้าเขาก่อนหนาอยู่นะแต่ว่า
มันเล่นยากไอ้รถถังอันเนี้ยมันเล่นยาก โอ้เนี่ยโอ้เกือบโดนกดบ่นละ
เคมาแล้ว
ชิดเค
เกือบแล้วเกือบทุบโทรศัพท์ทิ้งแล้วไม่ใช่
สายซุ่มใช่ไหมสายซุ่มก็ต้องไปไอ้ตรงกลางที่มันมีที่ซุ่มอยู่
เนี่ย
พันปักษาใส่แม่งเลยไม่ใช่
เกมนี้เล่นแล้วต้องใจเย็นๆนะไม่ได้ว่าเล่นเล่น
นี่โดนไป หนึ่งที
อุ้ยโดน เต็ม
โอ้กระสุนโอ้โหโคตรช้าเลยกระสุน อย่างช้ากระสุนอะ ว้ายยิงไม่โดน ว้าย ว้าย <laughs> แตกไปดิ
เจอตัวละ เฮ้ยข้างๆก็มาวะ
เหี้ย ตัวเพียบเลย กูไปช่วยไม่ได้นะ
แต่ผมขอไปช่วยข้างๆก่อนแล้วกัน ครับมาช่วยผมหน่อยครับ
เดี๋ยวช่วยครับหาไม่เจอครับผม อ๋อดูนั่นโอเค กลับหลังครับกลับหลังก่อนเดี๋ยวผมไปแทงให้
ผมกำลังโดนรถถังคันหนึ่ง
เดี๋ยวผมแทงให้
ยิงไปแล้ว
กูมาแล้ว
ยิง
ยิงไม่ได้ไป
ยิงไม่เข้าเว้ย
ไอ้เหี้ยกดยิงไม่โดนมากูแทงแล้ว ชนแม่งเลย
ชน
ยิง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 
คุณเอาเลยครับผมให้ครับเชิญครับเอาสบาย
หาจุดยิงยังไม่ได้เลยครับ
ผมไปละ
เรียบร้อยเตะ
เรียบร้อย ไม่น่าไหววะ
กำลังไปหาเนี่ย
แตกหนึ่งรับช่วงต่อเลยที34
ไปไม่ได้ด้วย
โอ้โหเกือบแตก
เฮ้ย โอเคยิงโดนโดนปะวะโดนแหละ
โดน
ยิง damage -1เหลือแค่1อะเมื่อกี้
เรียบร้อย
damage อะ
ชนะ
เย้
เราตีเหนียวมากแล้ว เดี๋ยวนะครับผมจะซื้อเซตแบบคุณอาจีนะครับ ไหนไทเกอร์พีวะอ๋อนั่นไง เหมือนเป๊ะเลยล้อเหมือนกันเป๊ะเลย
ไหนวะ หาไม่เจอ
นั่นน่ะข้างๆทางขวาทางขวาทางขวาไทเกอร์พีทางขวา
เฮ้ยกาย
เหมือนเป๊ะเลยล้อ เฮ้ยเหมือนไทเกอร์พี V2 อ่ะ
ไทเกอร์บีเวอร์ชันสายเติมไง
แล้วผมคุมขวาให้ เจนครับเจนคุณอาจีเจนครับเขาเล่นครับเจนครับ
เขาเรียกว่าหัวร้อนนะ
คุณอาจีบุกมาครับจังหวะนี้ ถอยกันครับถอยกันครับเลยครับ
ขวาวะ ถอยวะขวาเยอะเกิน
ลองโผล่มา
มันมีขวาด้วยไงอีกตัวนึงก็เลยต้องถอยทีวีสามไอ้เหี้ยเอ้ยหลัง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 
<laughs>
หลังหลังหลัง
โดน450
หลบแป๊บนึง ขาที่ขวาเลย
ให้ คนนึงไปจัดการ ยิงหนังนะครับแต่ผมยิงหน้าให้ครับ โดนไปแล้วหนึ่งคน
เฮ้ยกายเฮ้ยกาย ว้ายยิงไม่โดน
เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้ชิต
โอ้ โคตรแรงเลย ถอยไปแล้วหนีไปแล้ว ไม่มาสองตัวเลย เจ๊
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอ
เดี๋ยวยิงซ้ายให้เดี๋ยวยิงทางซ้ายให้
ฮะมึงคิดว่ามึง เฟี้ยวนะเหรอฮะ มึงเฟี้ยวนะเหรอแตกหนึ่ง
ร้อยแตก
โอ้โห
สอง
แตกหนึ่งก็จริงแต่มึงดูเลือดกู
มีเคลียร์แล้ว
โคตรกระติ๋ง เลือดกูแม่งเหลือกระติ๋งเดียว
เฮ้ย KV3 โอ้โห มาอีกคันหนึ่งเห็นละ
ยื้อเวลาให้หน่อย22 วิ เดิมทีก็เดินช้าอยู่แล้วนี่ไงเดิมทีก็เดินช้า เดิมทีก็เดินช้าอยู่แล้วมอเตอร์พังอ่ะไอ้เหี้ย แพ้ อุ้ยชนะว่ะชนะปะวะ
แตก
เดินทีก็เดินช้าอยู่แล้วไงเหี้ยพอมาเจอแบบนี้โอ้โห
คิดว่าจะชนะ
ยิ่งเดินช้าไปใหญ่
เรียบร้อยแตกเรียบร้อยครับชนะ อ้าว
ช่วงนี้มันไม่ค่อยได้เก็บดาวไงไม่ค่อยได้เล่นเล่นยาก แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องไอ้ที่ไอ้สัตว์ประหลาดอ่ะ นั่นแหละไอ้เครื่องเหี้ยนั่นแหละโอ้โหเหี้ยเล่นอย่างง่ายเลยมันวิ่งเข้าไปชนแม่ง วันท่านแม่แล้วนะ
จะคุมอยู่ระยะไกลนะ
เดี๋ยวไปแทงเลยดีกว่าไป เดี๋ยวไปบุกเลยบุกเลย
แทงเลย
ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นบุกเลย
พระเจ้าช่วยมันเยอะเกิน
เฮ้ยระวังระวัง45ก่อน45 45อ้อมอ้อมอ้อม45อ้อมหลัง
45อ้อมหลังโอเค เจอ KV1S
กระสุนระเบิดไม่ ฮึบ โดนเปล่าวะไม่รู้ ว่ายิงไม่โดนไอ้เหี้ย
อุ้ยไฟไหม้ ถังไฟไหม้
หลัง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 เข้าหลังเข้าหลังเข้า ไม่ได้ละต้องหนีก่อน มา
โอ้ยคนเดียวไม่
เฮ้ยด้านหลังมันเข้าอีกแล้วอะ เรียบร้อยกูว่าแล้ว ที่สาขาดิมันคือซ้าย โอ้โหเงินติดลบเลย